สวัสดีพี่เพื่อนๆนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษนะครับ อี พี ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละสองร้อยบาทครับ สี่แปดสี่นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เริ่มองค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับหมายเลขหนึ่งนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งครับคมลึกนะครับ แตกลายงานะครับ หมายเลขสองเป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะเป็นพระปิดตาเก่านะครับ ปิดตาเก่าเนื้อโลหะหมายเลขสามนะครับ ต่อไปหมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่เป็น หลวงปู่ทวดหัวโตปีสามเจ็ดนะครับต่อโค้ดนะครับ หมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ มุ้ยวัดดอนไร่นะครับหลังเป็นสมเด็จสองพันห้าร้อยสิบนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็น เหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ หน้าเสือนะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหมายเลขหกนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขเจ็ดเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ ต่อไปหมายเลขแปดครับ หมายเลขแปดก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลขแปดนะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็นพระเปิมเนื้อดินนะครับ พระเปิมเนื้อดินสภาพสวยนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ทวดนะครับ หลังโรยแร่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ สิบนะครับ สิบเอ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ดูเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับหลวงปู่ทวดปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเนื้อตะกั่วนะครับ มีรอยจานนะครับ สิบสองนะครับเป็นเศียรจตุคามนะครับ ต่อโค้ดนะครับเนี่ยมีโค้ดครับเศียรจตุคามนะครับ หมายเลขสิบสามนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับ วัดพนัญเชิงนะเป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ สิบสี่นะเป็นพระกุนะครับพิมพ์ยืนนะครับเนื้อชินนะครับ พระกุพิมพ์ยืนเนื้อชินนะครับ หมายเลขสิบห้านะครับ เป็นพระท่ากระดานนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ สิบหกนะครับเป็นรูปถ่ายอาจารย์เที่ยงนะครับ สิบเจ็ดนะครับเป็นภาพปิดตานะครับ ตาหลังแบบนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับ สิบแปดนะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อดำวัดตาลนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ พ่อดำวัดตาลนะครับราชบุรีนะครับ สิบเก้าก็เป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ยี่สิบนะเป็นเครื่องรางพระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับเจ็ดนารีพันหลักนะครับนี่ครับ พระอาจารย์ประสูตินะวัดในเตานะครับนี่ครับ รายการละสองร้อยบาททุกรายการเลยนะครับสนใจนะครับช่องทางติดต่อนะครับศูนย์แปดสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดหกเจ็ดหกนะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆผู้ชมช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไปก่อนนะครับสวัสดีครับ